สวัสดีครับ เช้าที่สายๆนี้เรามาอยู่ที่ วัดห้วยทรายขาว เดี๋ยวจะให้ชมนะครับที่จังหวัดเชียงราย สวยงามมากๆเลยนะครับเดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมนะครับ ยิ่งใหญ่มาก วัดห้วยทรายขาว อยู่ตำบลทรายขาว อำเภอพานจังหวัดเชียงรายนี่เองนะครับ เพื่อนๆคงเคยมาจังหวัดเชียงรายนะครับ ถือว่าเป็นจังหวัดแห่งการท่องเที่ยวหลายๆคน ต้องเคยมาแน่นอน ในปัจจุบันนี้การเดินทางก็ถือว่าสะดวกสบาย เป็นจังหวัดที่มีที่เที่ยวที่มากมายสวยงาม อาหารอร่อย บรรยากาศก็ดีนะ ถือว่าเป็นเมืองศิลปินและศิลปะ สวยงามมากๆเลย เห็นไหมข้างซ้ายเนี่ยจะเป็นรูป ช้างตัวใหญ่นะครับช้างตัวใหญ่ ขวามือก็จะเป็นรูปนางยักษ์นะครับ นี่คือวัดห้วยทรายขาว สาธุ
มาที่นี่เป็นเศรษฐีทุกคน
ท่านบอกว่ามาที่นี่เป็นเศรษฐีทุกคน วัดห้วยทรายขาว พวกแม่แม่สวัสดีครับ ที่วัด อะไรนะ วัดทุ่งเศรษฐี เอาวัดห้วยผาขาว ดู ข้างหลัง นางยักษ์ ใหญ่มากเลยนะครับ ถือว่าเป็นวัดที่มีความสวยงามอลังการจริงๆด้วยสถาปัตยกรรมที่วิจิตรงดงามแปลกตา สีสดใส ทั้งพระอุโบสถเจดีย์
สวยงามจริงๆถ้าไปยิ่งใหญ่มากเลย
วิหารรูปปั้นเทพต่างๆผสมผสานศิลปะแบบหลากหลายนะครับ ทั้งศิลปะแบบไทย พม่าอินเดีย โอ้เมื่อเดินเข้ามาภายในวัดให้ความรู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปในดินแดนพลตะ ภายในวัดกว้างขวางและมีมุมถ่ายภาพมากมายจริงๆนะครับ มาที่นี่เป็นเศรษฐีทุกคน วัดห้วยทรายขาวสาธุ มาที่นี่เป็นเศรษฐีทุกคน เป็นรูปยักษ์สีฟ้าสวยงามมากๆเลยนะครับ ทางนี้ก็จะเป็นรูปกินรีสีชมพูสวยงามมากๆเลย เชิญชวนเพื่อนๆนะครับที่มาทางภาคเหนือ พลาดไม่ได้นะครับ จังหวัดเชียงราย วัดก็ตั้งอยู่ที่ริมถนนสายหลัก เส้นทางไปจังหวัดพะเยานี่เองนะครับ ห่างจากตัวเมืองเชียงรายก็ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเท่านั้นเอง โอ้เกือบทุกมุมของวัดสวยแปลกตาสีสดใสจริงๆ ด้วยสิ่งก่อสร้างต่างๆ เริ่มจากเจดีย์ทองที่สร้างด้วยสถาปัตยกรรมแบบไทย ซึ่งตั้งอยู่ด้านหน้าก็มีบันไดพญานาคที่งดงาม น่าเกรงขาม แล้วก็เจดีย์ที่บริเวณยอดเป็นทรงโดม รูปหัวหอม มองไปคล้ายกับยอดวิหารในต่างประเทศเลย และบางส่วนก็มียอดแหลมเหมือนกับเจดีย์ในประเทศพม่าเลยเนาะ ก็ถือว่าเป็นวัดที่ผสมผสานศิลปะหลายรูปแบบมากมายจริงๆครับ สวยงามมากๆ เพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับ ถ้ามาจังหวัดเชียงราย นี่ก็คือวัดห้วยทรายขาว มาถึงสิ่งก่อสร้างที่เป็นไฮไลท์ หอชมวิวสีส้ม โดดเด่นด้วยลวดลายปูนปั้นเป็นเสาที่เรียงรายไปจนสุดทาง บริเวณส่วนของยอดยิ่งสวยนะครับ คล้ายกับศิลปะแบบอินเดีย หรือมองอีกแบบคล้ายกับวิหารเซนปาซินที่มอสโกเหมือนกัน เดินเข้าไปโพสท่าถ่ายรูปนึกว่าไปเที่ยวประเทศอินเดียเลยแหละวัดในจังหวัดเชียงรายมีชื่อเสียงโด่งดังมากมายนะครับ รอให้นักท่องเที่ยวมาสักการะพร้อมกับการเสพงานศิลป์ผ่านศิลปกรรมต่างๆ วันนี้จะพาแนะนำวัดห้วยทรายขาว ที่อยากให้เพื่อนๆแวะมาท่องเที่ยวสักการะ และเสพงานศิลปะปูนปั้นที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ และสวยงาม บอกเล่าเรื่องราวทางพุทธศาสนาใครผ่านไปผ่านมาต้องอดใจไม่ได้ที่จะต้องแวะนะครับ นี่ก็คือวัดทรายขาวหรือวัดห้วยทรายขาว ก็ตั้งอยู่ที่อำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็เชิญเพื่อนๆนะครับพบกันใหม่ในทริปหน้าสำหรับทริปนี้ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตาม พบกันใหม่ สวัสดีครับ